สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ รอบนี้ที่เคยสัญญากันไว้ ที่เพื่อนๆเคยขอบอกว่าให้เปรียบเทียบนะคะ ระหว่างตัว Triumph Tiger 900 GT Pro กับตัว Suzuki V-Strom 1050 XT นะคะ ก็ต้องขอเกริ่นให้ฟังก่อนนะสำหรับในตัว Triumph Tiger เนี่ย ของซีซั่นเนี้ยของเขาอะเขาก็จะมีตัว 900 GT เฉยๆนะ ตัวธรรมดา ตัว 900 GT Pro แล้วก็ไปถึงตัว Adventure อีกตัวนั่นก็คือที่เราทราบกันดีนะคะ นั่นก็คือ Triumph Tiger 900 Rally Pro ค่ะ กับอีกตัวที่เป็นตัวน้องของเขาก็คือ Tiger 900 Rally เฉยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกุ๊กกันมาอยู่แล้วนะคะ ก็พอจะทราบกันดีว่ากุ๊กรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วก็ขับขี่ท่องเที่ยวตามสไตล์กุ๊กนะคะ ต้องบอกว่ารีวิวเปรียบเทียบรอบนี้ถือว่าเป็นการที่กุ๊กเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนละกัน ได้ทราบกันว่ากุ๊กรู้สึกยังไงนะคะ จะบอกว่าฟังอย่างเดียวก็ไม่ได้ที่กุ๊กเคยย้ำทุกคลิปที่กุ๊กรีวิวรถนะคะ ต้องให้เพื่อนๆไปสัมผัสขับขี่ด้วยตัวเองด้วย เพราะว่าความรู้สึกการขับขี่ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย กุ๊กก็อาจจะรู้สึกอีกแบบนึง อีกคนอาจจะรู้สึกอีกแบบนึงนะคะ ให้เรียกว่าเล่าสู่กันฟังดีกว่านะ เดี๋ยวเราก็ไปลองฟังกันดูนะคะว่า2รุ่นเนี่ยเป็นยังไงกัน จากความรู้สึกที่กุ๊กได้ขับขี่มาเนี่ย ทั้งสองคันนี้อาจจะไม่ได้เอามาขี่เป็นเดือนนะคะ แต่กุ๊กก็พอจับ feel รถได้อยู่ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะถ้าพูดถึงเรื่องราคารถนะคะ ต้องยกให้ตัว Suzuki V-Strom 1050 XT ตัวนี้ชนะไป เนื่องจากว่าตัวของ Tiger 900 GT Pro เนี่ย ราคาจะสูงกว่านะคะ เพราะว่าตัว GT Pro จะอยู่ที่ 639,000 บาทค่ะ ในส่วนของรายละเอียดเรื่อง service รถต่างๆเนี่ย อาจจะต้องไล่เช็คอีกทีนะคะ เพราะว่ากุ๊กไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคาอะไหล่ของตัว Suzuki V-Strom กับตัว Tiger GT Pro เนี่ยมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าจากที่ทราบมาของค่าย Triumph เนี่ยเขาจะราคาสูงกว่านะคะ รวมไปถึง service ในแต่ละรอบด้วย มาพูดกันถึงในเรื่องรูปลักษณ์ของทั้งสองตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่ากุ๊กชอบตัว Tiger 900 GT Pro มากกว่า รอบนี้ก็ขอให้ตัวพี่เสือเขาชนะไปนะคะ คือชอบส่วนตัวรูปทรงรถนะคะ มันดูพริ้วกว่าตัว V-Strom 1050 XT ค่ะ แล้วก็ชอบเรื่องดีไซน์ไฟของรถนะคะ แล้วก็น้ำหนักรถที่เบากว่า V-Strom เยอะมาก ตัว Tiger 900 GT Pro เนี่ย น้ำหนักเขาอยู่ที่ 198 กิโลกรัมนะคะ ซึ่งตัว V-Strom 1050 เนี่ย หนักอยู่ที่ 247 กิโลกรัมเลยนะ ต่างกันเยอะมาก V-Strom เนี่ยเข็นแล้วแบบโอ้ยอยากได้ผู้ชายมาช่วยเข็นมากค่ะ ตัดภาพมาที่กุ๊กมาเข็น Tiger 900 GT Pro คนเดียวนะ โอ้ สบายๆหน่อย ไม่เหนื่อยเลยนะคะ ถ้าให้พูดถึงเรื่องการเปรียบเทียบนะ บอกเลยว่าผู้หญิงมาขี่ Tiger 900 GT Pro เป็นอะไรที่ง่ายสุดเหมาะสมสุดแล้ว ถ้าไปขี่ตัว V-Strom นะ ให้นึกภาพถ้าไปไหนคนเดียวนะ คุณต้องเอารถให้ไหวอะในกรณีที่ว่าต้องเข็นนะ ไอตอนขี่มันสบายๆกันทุกคนอยู่แล้วค่ะ ไม่เป็นห่วงเลย ผู้ชายมาขี่ V-Strom เอาอยู่แน่นอน มาขี่ Tiger 900 ก็สบายๆหมูๆอยู่แล้วนะ พูดถึงเรื่องน้ำหนักรถนะ และสิ่งที่พิเศษอีกอย่างนะที่ชอบ Tiger มากๆอะ่ะ เพราะว่าก้นเขาโด่ง คือเรามองแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเซ็กซี่ว่ะ มันดูแบบมันสวยอะตัว Suzuki V-Strom 1050 XT ตูดเขาจะไม่ได้โด่งขนาดนั้น เขาจะออกแบบว่าเหลี่ยมๆนิดนึงนะ ถ้าใครเคยเห็นทั้งสองตัวมา จะดูเห็นเลยว่ามันโด่งมากจริงๆนะคะ กับตัว Tiger เรื่องของสมรรถนะนะคะ กุกยกให้ตัว Suzuki V-Strom 1050 XT เป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้นะคะ ให้ม้ามาถึง 107 ตัวนะคะ ตัวนี้ก็ CC อยู่ที่ 1037 cc นะคะ เป็นสูบ V-Twin 90 องศาค่ะ จะเล่าให้ฟังว่าสูบ V-Twin น่ะ มันขี่มันจริงๆนะคะทุกคน คือกุ๊กส่วนตัวกุ๊กขี่ของกุ๊กอยู่แล้วไง เป็นตัว Gladius 650 ABS นะคะ อันนี้เป็นสูบ V-Twin 90 องศารถของกุ๊กเอง และให้เพื่อนๆนึกภาพสิ ในขณะที่สูบ V-Twin 90 องศาไปอยู่กับเครื่องตัว 1037 cc ตัว V-Strom 1050 XT ตัวเนี้ย สุดๆแห่งความบันเทิงเลยนะ บิดมาติดมือแรงบิดเนี่ยพุ่งตรงว่า Tiger 900 GT Pro แพ้อะแพ้เลยนะ ถึงแม้ว่าความต่างของ CC เนี่ย ตัว 900 GT Pro เขาจะอยู่ที่ 888 cc นะคะ ก็คือต่างกัน100นิดๆนะ ไม่มาก ส่วนสูบของตัว Tiger 900 GT Pro นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบแถวเรียงนะ แล้วก็ในตัวของแรงม้า ตัว Tiger 900 GT Pro เนี่ย มีม้ามาให้ 95 ตัวนะคะ ม้าน้อยกว่าตัวของ V-Strom เนี่ย 12 ตัวนะ ขอพูดในส่วนของโหมดการขับขี่ทั้ง 2 ตัวนะคะ ตัวของ Suzuki V-Strom เนี่ย เขามีมา 3 โหมดนะ โหมด A โหมด B โหมด C แต่โหมดที่ทำให้ตื่นเต้นได้ตลอดเวลานั่นก็คือโหมด A นะคะ บิดทีไรหน้าตึงทุกที ขอใช้คำนี้ ซึ่งถ้าให้ไปพูดในตัวของ Tiger 900 GT Pro อ่ะ เขาก็มีมาให้เราถึง 5 โหมดนะคะ แต่ว่าในโหมดของตัว Tiger อ่ะ มันจะออกแนวเป็นตัวช่วยในการขับขี่กับทางที่เราเจอนะคะ เช่นโหมด Road Rain Sport Off Road นะคะ แล้วก็เป็นโหมด Rider ที่ว่าปรับแต่งเองนะคะ จะบอกว่าถ้าให้พูดถึงเรื่องสมรรถนะ มันก็ไม่ได้ออกมาชัดเจนมากเท่าของตัว V-Strom 1050 XT นะคะ ซึ่งมันแตกต่างเห็นได้ชัดเจนเลย เพราะว่าตัว V-Strom อะโหมด A คือหน้าตึงมาก โหมด B ก็จะซอฟต์ลงมา ก็คือสัมผัสได้จริงๆ จากการขับขี่เลย แล้วก็โหมด C ก็จะละมุนลงมาอีกนะคะ ในเรื่องของสมรรถนะเอาจริงๆนะ กุ๊กไม่ได้อยากจะเปรียบเทียบ เพราะเนื่องจากว่าทั้งสองตัวนี้นะ CC เขาต่างกันและแรงม้าของเขาเนี่ยต่างกัน ถ้าสมมุติในกรณีที่ว่ารถสองคันนี้ CC เท่ากันอะก็อาจจะพอแบบพูดได้เต็มปากเนาะ แต่จริงๆนี่มันก็เต็มปากก็แหละ ถ้าตัดความเป็นในส่วนของ CC ต่างแรงม้าต่างนะ กุ๊กว่าเรื่องของสูบอะสำคัญเลยนะ ในการขับขี่เนี่ย มันจะมี character ของมันนะคะ อย่างสูบ V กระชากตึงแน่นอน เปิดมาเปิดมานะคะ ซึ่งในส่วนของ 3 สูบเรียงอะ่ะ เขาจะค่อยๆมาไง สไตล์มันก็จะแตกต่างกันอยู่แล้ว และแน่นอนกูก็มั่นใจนะว่าสูบ V ก็ยังยืนหนึ่งอยู่ อันนี้พูดแบบไม่ได้อวยนะ จากที่เราขับขี่มา ก็อยากให้เพื่อนๆพิจารณาเอา หรือถ้ามีโอกาสจริงๆก็ไปลองขับขี่ด้วยตัวเองทั้ง2รุ่นนะคะ ที่กุ๊กบอกไป แล้วสัมผัสกันไปเลยว่า 2 ตัวเนี้ย feel ความรู้สึกอะมันแตกต่างกันมากแค่ไหน สมรรถนะมันเป็นยังไงนะคะ ความสะดวกสบายของรถทั้งสองคันนี้นะคะ กุ๊กจะพูดในมุมของพวกระบบกันสะเทือน พวกโช้ค ความนุ่มละมุนต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆนึกภาพตามไปเลยนะ ตัวนี้กุ๊กให้ Tiger 900 GT Pro จากค่าย Triumph ชนะไปค่ะ เพราะว่าสัมผัสมาเลยนะ เอาจริงๆนะ ที่ขี่รีวิวมาเนี่ย หลายค่ายแต่อาจจะไม่ได้ครบทุกค่ายของรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ว่าตัว Triumph แทบทุกรุ่นเลยนะ โอ้ นุ่มอะโช้คนุ่มมากนะคะ มาพูดในส่วนของ Tiger 900 นะ Tiger 900 GT Pro เนี่ยบอกว่าโอ้โห โช้คเขานุ่มนวลดีมาก ดีมากจริงๆอะตัว Tiger 900 GT Pro นะคะ โช้คหัวกลับด้านหน้านะ ของ Marzocchi นะคะ ตัวนี้ปรับ manual นะ ขนาดอยู่ที่ 45 มิลลิเมตรระยะยุบตัวเนี่ยอยู่ที่ 180 มิลลิเมตรค่ะ ในขณะที่ด้านหลังก็เหมือนกัน Marzocchi เหมือนกันระบบการสะเทือนหลังนะ ปรับตั้ง preload แบบไฟฟ้านะจ๊ะ ไปปรับกันได้ที่หน้าจอเลย ระยะยุบเนี่ยอยู่ที่ 170มิลลิเมตรค่ะ นอกจากนี้นะในตัว Tiger 900 GT Pro อ่ะมีตัวอุ่นมืออุ่นเบาะนะอันนี้ก็สบายมากทั้งคนซ้อนทั้งคนขี่เลยนะคะเห็นได้ชัดว่ามันสามารถช่วยเหลือเราได้จริงๆในขณะขับขี่ที่เจอฝนนะคะ สภาพอากาศที่หนาวเปิดใช้ไปเลย ช่วยขึ้นได้ อุ่นเบาะมันก็อาจจะกระเดียมนิดนึง อันนี้ test มาแล้วนะ อุ่นเบาะก้นเราก็จะมีความอุ่นขึ้นมาจ้า ส่วนมือเนี่ยมันก็อุ่นขึ้นมาเลย ตัวชิลกันลมของ Tiger ก็สามารถปรับได้ง่ายนะคะ ง่ายกว่าของตัว V-Strom 1050 XT ถ้าเพื่อนๆเคยดูรีวิวครบจากกุ๊กนะคะทั้ง2ตัว ตัว Tiger สามารถดันไปข้างหน้าแล้วดึงขึ้นลงได้เลย ก็สามารถทำได้ระหว่างขับขี่นะ ไม่จำเป็นต้องจอดรถสนิท ตัดภาพไปที่ V-Strom 1050 XT นะคะ ตัวนี้ต้องจอดรถนะคะ แล้วก็ไปปรับกลไกข้างหน้าก่อน ถึงจะเลื่อนได้นะคะ ยังคงให้ความรู้สึกสะดวกสบายอยู่เลยนะ ถ้าให้นึกถึงตอนที่ได้ขับนะ ตอนนี้ก็ครบปีแล้วนะคะ กับตัว Tiger 900 GT Pro ที่กุ๊กเคยทำรีวิวไป ต้องบอกว่าสัมผัสมันยังตราตรึงอยู่ทุกวันเนี้ย คือมันนุ่มมากจริงๆอะเพื่อนๆ คือในเรื่องของความย้วยช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถไปปรับตั้งค่าทั้งหน้าทั้งหลังให้มัน balance กันได้ด้วยตัวเองนะคะ ด้วยสัมผัสของตัวเองว่าเราขับขี่แบกสัมภาระอะไรยังไงได้หมดเลยอันนี้นะ มาพูดกันในส่วนของ V-Strom 1050 XT บ้างถึงจะไม่ได้เป็นผู้ชนะ แต่เผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้ดูรีวิวกุ๊กเลยนะคะ ตัว V-Strom นะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็มีระบบกันสะเทือนมาให้นะ แบบ invert telescopic นะคะ โช้คหัวกลับเหมือนกันจ้า ก็ปรับแมนนวลทั้งหน้าทั้งหลังนะ ตัว V-Strom อะไม่ได้มีไฟฟ้า ส่วนด้านหลังก็มีระบบการสะเทือนหลังมาให้นะคะ แบบ Link Type ผู้ขับขี่ก็สามารถปรับได้เลยนะ ค่าความหนืดเนี่ย เอาตามความชอบสไตล์การขับขี่ของเราเต็มที่นะคะ ส่วนตัวที่กุ๊กสัมผัสนะ ตัว V-Strom 1050 XT อะสัมผัสที่กุ๊กขับขี่มาจริงๆนะ ตัว V-Strom ถ้าให้พูดกันแบบให้พอนึกภาพออกได้อะเขานุ่มสู้ของฝั่ง Tiger 900 GT Pro ไม่ได้นะคะ แต่ของเขาก็ถือว่านุ่มในระดับของเขากับสเปคที่ได้มานะเพื่อนๆ ความสะดวกสบายอย่างอื่นของ V-Strom ก็จะมี Cruise Control เหมือนกันกับตัว Tiger 900 GT Pro นะ อันนี้ก็ขับขี่เมื่อยมือก็เปิดใช้กันไปเลยนะคะ ในส่วนของเบาะรถนะ ทั้งสองตัว กุ๊กให้เขานั่งสบายเหมือนกันนะ ทั้งสองตัวไม่เมื่อยก้น นุ่ม ถือว่าดีไซน์ตัวเบาะออกมาได้ดีนะคะ ระบบเบรกนะคะ เรื่องนี้กุ๊กออกตัวเลยว่า กุ๊กให้ทั้งสองรุ่นนี้เขาเสมอกันไปนะ คือส่วนตัวที่กุ๊กสัมผัสมาเองอะเบรกดีทั้งคู่เลยแม้ว่าสเปคอาจจะไม่เหมือนกัน อย่างของ Triumph Tiger เขาก็จะได้ Brembo นะ ส่วนตัว Suzuki V-Strom เขาจะได้ Tokico นะคะ ซึ่งเพื่อนๆ ถ้าติดแบรนด์ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีความคิดต่างกันทันที แต่กุ๊กพูดตัดออกไปเลยในการที่กุ๊กสัมผัสขับขี่หน้าท้องถนนด้วยตัวกุ๊กเองนะคะ อันนี้กุ๊กสัมผัสได้ว่าดีทั้งคู่ไม่แพ้กัน แล้วก็ในส่วนของ ABS นะคะ มีให้ทั้งคู่เลยทั้ง2รุ่น ข้างหน้าก็เป็นปั๊ม4 pot นะ ทั้งคู่เหมือนกันนะคะ แค่ต่างแบรนด์ จริงๆ เรื่องสเปคละเอียดมากๆเนี่ย ก็แนะนำให้ไปอ่านได้บนเว็บไซต์ของทั้งสองค่ายนะคะ ซึ่งจะมีบอกละเอียดจานดิสเบรกต่างๆนานานะคะ อันนี้เพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติมได้ กุ๊กแค่มาพูด feel ความรู้สึกให้ชัดเจนแค่นั้นเองนะคะในส่วนของไฟส่องสว่างรถเนี่ยทั้งสองคันนี้นะ ที่กุ๊กเห็นกับตาตัวเองแล้วกุ๊กสัมผัสได้เองแน่นอน เพราะว่าเวลารีวิวรถเนี่ยมองดูสัดส่วนทุกองศาเลยจ้ะ ยันไฟเลี้ยว ยันไฟต่างๆนานานะ กุ๊กยกให้ Tiger 900 GT Pro จากค่าย Triumph ส่องสว่างมากกว่าตัว Suzuki V-Strom 1050 XT นะคะ อันนี้ได้พูดเรื่องถึงตัวเลขนะ สมมุติว่า V-Strom คะแนนเต็ม 10 นะ V-Strom สว่างอยู่ที่เลข 7 ส่วน Tiger สว่างอยู่ที่เลข 9 เอาให้เห็นภาพประมาณนี้ดีกว่านะคะ แต่ทั้งสองค่ายเนี่ยเป็นไฟ LED เหมือนกันนะ ความแตกต่างถ้าเพื่อนๆไปมองเอง อาจจะไม่รู้สึกมากนะคะ คือถ้าเอามาจอดเทียบก็จะดูรู้เลย แต่ด้วยความที่กุ๊กเนี่ยทั้งสองคันนี้กุ๊กก็สังเกตมาตลอดนะตอนที่เอามารีวิว ก็ตามนี้เลยค่ะ ในส่วนของ V-Strom มันก็ไม่ได้ drop แย่อะไรนะ มันก็สว่างในตัวของมัน แต่แค่ถ้ากุ๊กมาพูดในเรื่องเทียบขนาดเนี้ย กุ๊กให้ Tiger เขาชนะไปค่ะ จริงๆเลยนี้ ทิ้งท้ายนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยที่รอคลิปนี้ มีเพื่อนๆบางส่วนที่สนใจเยอะเหมือนกันให้กุ๊กเปรียบเทียบ2ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้ามีเกิดปัญหานิดหน่อยคือกุ๊กพลาดเอง กุ๊กไปลบคลิปวิดีโอ ซึ่งกำลังตัดต่ออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งจะเสร็จแล้ว แล้วนี่ก็เลยต้องมาเริ่มทำใหม่ ก็เลยมีผลช้านิดนึง ปล่อยรีวิวตัวนี้ช้าไปหน่อยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะคะ กุ๊กก็มัวแต่เที่ยวด้วย <laughs> แล้วก็รีวิวตัวอื่นนะ ก็ทำคนเดียวนะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆรู้ไว้เลยก็ช้านิดขออภัยนะคะ ก็พูดรวมๆเนี่ยน่าจะครบหมดแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามตรงจุดไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้นะ กุ๊กก็อาจจะไม่ได้พูดละเอียดยิบมาก แต่พูดโดยรวมให้เพื่อนๆเห็นภาพสำหรับรถ2คันนี้ละกัน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ดูรีวิวอย่างเดียวไม่พอ กุ๊กก็ห่วงใยเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆต้องไปเทสขับขี่ด้วยตัวเองนะคะ ตามศูนย์ dealer ทั่วประเทศไทยของทั้งสองค่ายนี้เลย Triumph Motorcycles และ Suzuki นะคะ ก็ไปพิสูจน์กันด้วยตัวเองว่าเราชอบแบบไหน บางทีการฟังรีวิวอย่างเดียวอ่ะมันไม่พอจริงๆนะ บางทีกุ๊กก็ฟังคนอื่นแล้วกุ๊กไปลองสัมผัส มันก็ไม่ใช่ นึกออกใช่ไหม บางทีเราสัมผัสกับตัวเองแล้วเรารู้สึกเนี่ย ความรู้สึกมันก็ไม่เหมือนกันที่พูดย้ำๆตลอด ด้วยความห่วงใยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าว่าจะมีรีวิวอะไรมาให้ติดตาม ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ